ว่าดีๆลูก
นี่ไม่ปิดถ่ายถ่ายพร้อมกันนะไม่ปิดอย่าเพิ่งถ่ายกันนะ
เจเจนั่งลงเดี๋ยวจะถ่ายพ่อเจบอกว่าให้ถ่าย
ถ่ายพร้อมกัน แม่ ได้เปล่า ไม่ได้เลย ถ่ายพวกเราไม่ต้องถ่ายคน
นี่ออกมาจาก วัดไตรมิตร เดินมาเป็นประตูซุ้มเฉลิมพระเกียรติห้ารอบ
ไปก่อนเนี่ย
ระวังลูกระวัง
ตุ๊กตากาบะ
ระวังรถ ของใช่ไหมลูก
ไม่ได้ขาย
บอก อะไรขาย
เอาละ
ข้ามบ่
เหนื่อยไหมครับ
เมื่อย
เหนื่อยเบื่อจ้า
เหนื่อย เหนื่อยมากไหม
เมื่อยจ้าเมื่อยก็เลยพักผ่อนจ้า
อะไรจ้า
มันทำงานอะไรวะเล่นแต่เกม
เอ อคิด คิดไม่ออกว่าว่า
เล่นแต่เกมบอกว่าไม่ได้พักผ่อนได้ไง
ว่าไม่มีใครรู้ว่าไม่มีใครมากินอาหารจ้า
มี มี
มันบอกอย่างไรวันนี้มากินฟรีนะอยากกินอะไรสั่งเลยเจไม่คิดตังค์มันไม่ต้องจ่าย
เยอะ
อ่า
ตังค์มันว่ะ
เออ
คุยกับลุงเขาก็ขี้เด็กหัว
ไปบอก ไปบอกเขากินฟรีเบิดบ่ได้ ไม่ใช่นะ
แค่ไม่ยอมทำอ่ะ ไม่เป็นไม่ผิดเอง
เออใช่
ที่ไม่ได้ผิดเอง
ทำดีๆลูกเออ
เยอะโอ๊ย
มีมีผิดด้วย
เห็นไหมที่เราพูดไปนั่นเนี่ย
อะไรนะ
นี่ไง
วัดไตรมิตร
ที่เราพูดไป
เขาเรียกว่าวัดไตรมิตร
จริงเหรอ
ครับมันมีแหนมเนืองนะแถวแถววงเวียนยี่สิบสองของคุณแดง
เข้าไปกินบ่ไปกินบ่
ของคุณแดงอ่ะนะแหนมเนืองอยู่ตรงไหนไม่รู้จำไม่ได้
เนี่ย
สามดอกเขาจะมาซื้อให้อันแหนมเนืองคุณแดงอ่ะนะ วงเวียนยี่สิบสองพามาเราไปเยอะเสริม
ไม่ไม่ไปหรอกฉันเมื่อย
อย่าเพิ่งหมดเวลา
แดดหอนได้
อย่าเพิ่งหมดเวลา
ก็ถือว่า
เดี๋ยวฉันจะมาทัวร์คนเดียวอยู่เก้าวัด
ห้าสี่สามสองหนึ่ง เก้า
วัดแรงอี
เรียกอีมีอย่างอย่างบ่ อย่างอย่าง เข้าไปบ่ บ่เข้าไปบ่จักมือ ทัวร์ทั้งหมดเลยนะเก้าวัด
เดี๋ยวส่วนที่เสริม